สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ปีเดือนเก้าปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด บางธรรมสมณศรัทธาและมูลศรัทธา ในจตุรทิศทั้งสี่ดังภายในฝ่ายศาสนจักร
กับอาหารตระกูลของท่านเหล่านั้นแก่ตัวเอง ก็ระลึกกันแม่เนอ เขาเอาไป ปิดอุโบสถไปเรียบร้อย
ครับก็ พ่อหลวงพ่อหลวงสุนทรอยู่ที่ไหนขอไปหาที่จ้างซอกำ เพราะว่าคณะจ้างซอเพิ่นต้องการพระพ่อหลวงกำ
ก็ สักหน่อยก็จะได้ ทำพิธี ทางศาสนาแล้วนะครับ เออ เออขณะนี้ก็กำลัง เปิดกำลังฟ้อนอยู่นะครับจะเป็นโมจะส่งกันอยู่ ครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ คณะศรัทธาสาธุชนทั้งหลาย ก่อนที่จะมีการ เจริญพุทธมนต์ หรือทำพิธีชัยมังเจ้าอาวาสทุกวัด ฝ่ายภายนอกอาณาจักรมีนายวีระศักดิ์สิริสิทธิ์นายอำเภอเชียงแสนเป็นประธานในสมัยนั้น พร้อมโดยกำนันผู้ใหญ่บ้านคณะกรรมการศรัทธาบ้านห้วยเกี๋ยง และนายแพทย์สุรพรลอยหาแพทย์สาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานี ได้ทำพิธีวางศิลาฤกษ์พร้อมด้วยฤกษ์ก่อสร้างพระธาตุ หรือเจดีย์ เมื่อวันอาทิตย์ที่สิบสามเดือนมกราคม ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบหกขึ้นสองค่ำปีมะเสงปีกาไส้ เดือนสองใต้เดือนสามไทยใหญ่คือล้านนาเหนือ เดือนสี่ไทยล้านนาคือล้านนาใต้ ตรงกับรัตนโกสินทร์ศักราชสองร้อยสามสิบสอง พุทธศักราชหนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า พุทธศักราชสองพันสิบสาม ฮับเหมาก่อสร้างโดยนายช่างใจและนายช่างเสาใจเพื่อ ในราคาหนึ่งล้านห้าหมื่นบาท สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด รศสองร้อยสามสิบสี่ พุทธศักราช หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบหก คริสต์ศักราช สองพันสิบห้า เดือนสามใต้เดือนสี่ไทยใหญ่เดือนห้าล้านนา ขึ้นสิบห้าค่ำอธิบดีปีมะแม่กาบสงาชะตกฟ้าตีแช่งเศษห้า ยัตตาโรธรรมาวัฏันติอายุวโนสุขังพลัง สาธุสาธุสาธุ การเขียนและพิมพ์โดยอาตมาพระครูสุวรรณ วิสุทธิคุณวัดเจ้าลานทอง และแผ่นทองคำแผ่นทองที่จารึกในแผ่นทองนั้น จะระบุไว้ว่าพระเจดีย์องค์นี้สร้างในสมัย ของพระอธิการคำแก้ว สิริปัญโยจันทปัญโย เปลี่ยนฉายาเปิด อาคณะสถานาบุญทั้งหลายฮะขณะนี้สทงสถาได้ยินเสียงสำเนียงร้องของละตึงมงละตึงมง หันสทงสถาไม่ออกตึงนั้นฮะ มีพ่อออกสักบ่อมีก็ไม่ออกตึงนั้น ฟ้อนอวยถาดก็ฮ้องว่าฟ้อนอวยถาดรำอวยถาด อันนี้มันเป็นประเพณีขนบประเพณีของไทยใหญ่ฮะ ไทยใหญ่หรือไทยหลง ถ้าสำเนียงไทยก็ไทยหลงค่ะ นะครับมาเพี้ยเป็นไทยหลวง เลยไทยใหญ่ อันนี้เป็นขนบประเพณีของ ไทยใหญ่ ก่อนที่จะทำบุญสุนทานฮื้อตานวัตถุสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ที่เป็นของมังคละของมงคลนั้น คณะสถานาบุญเฮาทั้งหลายมักจะแสดงออกในรูปของความดีอกดีใจ ซึ่งพาออกมาจากทางกายทวาร คือทางกายทางวาจาและทางใจ ด้วยการฟ้อนขับรำ อวยชัยอวยพรของกิจของงานนั้น แล้วก็ที่จะยกยื่นยอตาตั้งจิตปรารถนาเอา อาคณะสถาพ่อไม่ออกผู้มีเกียรติทุกท่านนะ ที่มีโอกาสเสียสละเวลาเวลาอันมีค่าต่อการดำรงคงชีวิต ปัจจุบันของคณะศรัทธามาในงานมงคลในวันนี้วันที่สาม เดือนกุมภศกหรือเดือนกุมภาพันธ์ ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ซึ่งตรงกับเดือนสามใต้เดือนห้าเหนือเดือนสี่ไทยใหญ่ สมัยโบราณนั้นกลุ่มไทยใหญ่ประหองว่าล้านนาเหนือ และก็ไทยล้านนาเนี่ยประหองว่าล้านนาใต้ครับ เพราะฉะนั้นคณะศรัทธาทั้งหลายถือว่าเขามีบุญร่วมกัน เอาไม่ออกทั้งหลายเสร็จฟ้อนโดยทางฟ้อนไปเลิก กาละเวลาเวลามันไหวแล้วนะ ครับเว้ย วันทุกทุกเดียวเนาะ เจิญ เจิญอาจารย์ รองพนักงานบำรุง และท่าน ผู้ยงปลัด ครับอาจารย์ว่าไป
ครับก็ขณะนี้ก็ได้เวลาแล้วนะครับที่เราจะ ทำพิธีทางศาสนา ขอเรียนเชิญท่านประธานนะครับ ครับก็ขณะนี้ก็ท่านนายอำเภอก็ได้จุดธูปเทียน นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิมินาสกาเลนะ พุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเลนะ ธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเลนะ สังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิโมตัสสะภะคะวะโต โตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ธังสรณังคัจฉา มิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรามณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมชยมัจจปมาตฐานาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยามัจจปมาทฐานาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
โส ภะเต
สาธุสาธุสาธุภันเต
โยมาราชาเอโนวิสุวรรณราชาอริยเมตโยโมนิสัตตวกาตโยอริยสวกาวุยนาจาปุถุยัตตกัลยาณจสัมมาทิฏฐิเววะพุทธ
โยอัญญาลิกาลานิโยวานุตารังปุญญาเกตังโลกัสสาติสัพพะโลกาวินิมุตโตสัพพะสันตา มุตโตจตุวังภาวะสัพพิติโยวิวัสสันตุสัพพะโลโกวินัสสตุมาเตภวะตวันตรายโยสุขีติกายุโก ดานาสีลิสานิจังวุตตาปจายโนจัตตาโลธัมมาวันตันติอายุวันโนสุขังปะลังโพจังโกสติสังขาโตธัมมานังวิจายโยตาถา วิปัสสติโพจังกาสตาถาปะเลสัมมาตุเปกาโพจังกาสเตเตสัพพะตเตนะมุนินาสัมมาตากาตาภาวิตาปะโหริกาตาสังวัตตันติยาปิยายะ ยะโพธิยาเอเตนะสัจจวะเจนะโสติเตหุนตุสัพพะทายกัสสามิงสัมปะเยนะโถโมคคัลลานัญจากัสสะปังกิลาเนตุกิเตทิตวาบุตังเต สติเตจาตังอาภินันติตวาโรกามุจิงตุตังคะเนเตนะสัจจวะเจนะโสติเตหุนตุสัพพะตาปะหิ ราชาปิเกรัญเยนะปิปิริโตจุลเตเลนะตันเยวะปนาเปตวานาสาตาลังสัมโมทิตวาจะอัมปาตาธัมมาพุทธา
โนนันเตจะสานวัตุเตชยมังคลานิกัตวานาคาตามุตตาลานิวะกัปปิติยาจิจายานุตวาจานาจายาขายามาเจสันเทนะโส
ตุเตชยมังคลานิ ตาลังเอวะปะเกริยาจิจายานุตาวัจจนันตาตายัมปเจ ตินาจิต
ภวะโมนิโตนันเตวานิโมคสุขานาทิกามายานาโรสัมปันโน
ปะตาวานิโมกขังสุขังอธิกามยะนะโรสัมปันโนมหากรุณิโกนาโตหิตายาสัพพปานินัง
นาโทหิตายาสัพพปานินาปุเรตวปารามิสัพพะปะโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวะเจนะโหตุเตชยมังคลัง
ทีนะสัจจวะเจนะหุนตุเตชยมังคลังจยันโตโพธิยโมเลสักยานังนันติวัตโนเอวัง
ยโมเลสกยานานันทิวัตโนเอวังตวังวิจโย
จโย
เทวานังสานังสุตวาจาตุมหาราชิกาเทวาสัตตมานุสาเวสุจตุมหาราชิกานัง
เทวา
นังสานังสุตวา
ตาวาติ
สาเทวาสัตตมานุสาเวสุตาวติสานังเทวานังสานังสุตวายามานุสาเวสุอาภัสสรานังเทวานังสานังสุตวาปาริตาสุภาเจ้าวัด ห้วยเกี๋ยง ผู้จุตนผู้องค์และคณะสถานทั้งหลาย ขอเจริญพร คุณโยม จะรับ
ฮะ แล้วมา โอ้ นี่คนมีแต่อันจ้านเดียวน้องเขามีสองจ้าน มีศาลาเจริญ
ขอเชิญคุณโยมปลัดรังสรรค์ขวัญเมืองเดิม ตัวแทนของ นายกนายอำเภอเชียงแสนพร้อมคณะกรรมการ มาทำบุญเกียงร่วมบุญทุกท่าน พร่ำร้อยแผ่นดินวัดที่แห่งทาง ในข่าวอาราชวัตพิธี อันเจ้า จะได้ อาราธนา
ไว้ไว้ไว้
เพื่อที่จะเข้ามาในนะครับ มาหาพิจารณ์นี่หรอ ได้เวลาแล้ว ที่จะถวาย ก็เรียกก็เรียกกันพระพุทธ
นายสมรักโพธีรองนายกเทศมนตรีตำบลเวียง ถวายพระสงฆ์รูปที่สอง เรียนเชิญประหลวงสอนชัยกุล ถวายพระสงฆ์รูปที่สามขอเรียนเชิญครับ ประหลวงสอนชัยกุล จันทวิน ถวายพระสงฆ์รูปที่ห้าขอเรียนเชิญครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะ
ขอเรียนเชิญ
ไป
ใจวงศ์
ไปเลย ไปเลย แม่แม่แม่
ถวายพระสงฆ์รูปที่หก
โอ้น้อยใส่ได้กันเนี่ย เอาน้อยใส่ก็เอาใหญ่ขึ้นไปเลย เอาน้อยใส่ไปอ่อน ไปแล้วไป เนี่ยมันสององค์นะ
อายุโก ภวันสัพพิติโย สันตุสัพพะโร โค วินาศ โห ทาปจายโน จาตา วัฏฐานติอายุวันโน สุขังเยอนุตตะเร อาเอ หัง ปะสันนา
สำหรับสถานครับบ้านนะครับ ยกขันมาตานได้เลยนะครับ อ่าต้องปีบอกว่ายกขันมาตานได้เลยนะครับ